สวัสดีครับ เที่ยวไทยกันคลิปนี้เราพามากันที่ร้านน้ำเต้าหู้เซ็กเกียกั้ง หรือว่าไซ้จันเจ้าเก่าครับ เป็นร้านน้ำเต้าหู้ชื่อดังในย่านถนนคนเดินตอกโรงยา ตั้งอยู่ที่ถนนท่าช้างตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีครับ การเดินทางมายังร้านเซ็กเกียกั้งนั้นร้านนั้นจะตั้งอยู่บริเวณวงเวียน5แยกวิทยุ จะอยู่ฝั่งถนนท่าช้างครับ สามารถจอดรถได้บริเวณ2ฝั่งถนนเลยครับ ชื่อร้านเซ็กเกียกั้งนั้นก็มาจากสะแกกังครับ ซึ่งเป็นชื่อเรียกที่ชาวจีนสมัยก่อนที่มาทำการค้านั้นเรียกหมู่บ้านสะแกกังว่าเซ็กเกียกั้ง น้ำเต้าหู้ของทางร้านนั้นก็รสชาติดีครับ หอมสดแล้วก็อร่อย เริ่มต้นที่ถุงละ7บาททานคู่กับปาท่องโก๋สุดๆไปเลยครับ นอกจากนี้แล้วยังมีเมนูอื่นๆอีกด้วยนะครับ เช่นนมข้าวโพด โอวัลติน โกโก้ ชาเขียวชาเย็น เต้าหวยบัวลอยถั่วเขียวแปะก๊วย เยอะมากเลยครับ แอดมินพูดไปก็ยังไม่หมดเลยครับ เอาเป็นว่ามาลิ้มลองมาเลือกเมนูที่ชอบกันเองเลยดีกว่าครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาบ่าย3โมงนะครับ 15 นาฬิกาถึง3ทุ่มครึ่งครับ 21.30 น.น้ำเต้าหู้ของทางร้านนั้นก็สดใหม่ทุกวันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เที่ยวไทยกันเราก็ได้พามาที่ร้านน้ำเต้าหู้ชื่อดังครับของเมืองอุทัยธานีที่ร้านเซ็กเกียกั้ง สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ